จะเอาไงกูว่ามึง นี่แน่ <laughs> อุ้ย อุ้ย นี่เตะแม่งเลย อาจารย์ อาจารย์อย่าเสลอ อาจารย์อย่าเสลอ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ก็ โอ้ย โอ้ย นี่ จารย์มึงไม่ต้องมานั่งสมาธิหรอกจารย์ อย่าเสลอ อย่าเสลอนี่ โดนเรียบร้อย ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อยู่กับผม Beauty Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมชาโดไฟอีกแล้วนะ โอเค นี่ นี่ จารย์ จารย์ชอบเสลอจารย์ จารย์ จารย์อย่าเสลอได้ปะ จารย์อย่าเสลอ จารย์ไม่ต้องนั่งสมาธิจารย์ นี่ไอ้สัตว์ เสลอ เสลอจัดนะมึงอะ กูหน้ากูแหก จารย์ จารย์ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวกูช่วยเองจารย์ เนี่ย จังหวะเนี้ยได้เลยฮะ จังหวะเนี้ยได้เลย <laughs> จารย์ไม่ได้ปล่อยพลังหรอกจารย์ ไม่โดนปะวะ เฮ้ย ไม่โดนอะ <laughs> จารย์ไม่ได้นั่งสมาธิหรอกจารย์วันเนี้ย ไม่ได้นั่งสมาธิหรอกมึงอะ จารย์มึงไม่ต้องนั่งสมาธิจารย์ จารย์ไม่ต้องนั่งสมาธิจารย์ จารย์อยากนั่งอีกแล้วจารย์ จารย์อยากนั่งอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้นั่ง เดี๋ยวให้นั่งไป นั่ง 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 เฮ้ย เฮ้ย เกิน เออ เออ จารย์ จารย์ จารย์สนุกไหม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดิ เฮ้ย นี่ เตะจารย์แม่ง จารย์ไม่ต้องนั่ง ให้นั่งแล้วนะ พอแล้วนะจารย์ พอแล้วนะ กูให้มึงนั่งเต็มที่แล้วนะจารย์ เออ กูให้มึงนั่งเต็มที่แล้ว ฟังเสียงได้เลยฮะ เนี่ยเห็นปะ หุงข้าวอยู่ ถามว่าข้าวกับอะไร ก็ข้าวไทยนี่แหละฮะ ตายแล้ว โอ้ ด่านต่อไปเหรอ อือหือ นั่นน่ะสิ ก็พี่มนต์ครับ ผมได้เฟซพี่เรียบร้อยแล้วนะ ผมหายสองครั้งแล้วพี่มนต์น่ะ ไม่ยอมหายกลับเลยอ่ะ พี่มนต์ นี่แน่ โอ้ยเจ็บ โตอะไรวะ ต้องมานั่งดาวน์โหลดอีกกู ไอ้ห่า เล่นอีกตาหนึ่งนะ สนุกดีว่ะ ตึง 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 โอเค เนี่ย อู้ ได้อะไรมาเอ่ย ไปดูซิ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรกัน ได้เพชร 3 พ่อมึงอะไอ้ห่า กูก็คิดว่าพวกมีดพวกอาวุธ ขอเป็นคำหยาบด้วยนะครับ นี่แน่ นี่แน่ ลิดเอ้ย ทำไมมึงต้องพูดคำหยาบด้วย โอเค พ่อผมมานะครับท่านผู้ชม ก็จบแล้วนะ สวัสดีครับ ไปแล้ว แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ